สวัสดีครับ สวัสดีครับที่ทะเล สวัสดีครับ <laughs> มาปั่นจักรยานเล่นนะครับวันนี้ เดี๋ยวกำลังจะปั่นจักรยานไปตรงร้านกาแฟนะครับ ตรงนั้นจะมีเอ่อ อะไรล่ะ ต้นซากุระนะครับนะ เป็นจุดเหมือนกับเป็นจุดถ่ายรูปจุดใหม่นะครับ ของแถวๆในย่านสืบศิริตรงนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าเป็นยังไง สวยดีนะครับ ทะเลพร้อมยัง ไปเลยไหม ไป โอเค เดินทางต่อครับ ตรงฝั่งนู้นนะครับ ก็คือจะเป็นตรงที่เขาเอาต้นซากุระนะมาลงไว้ จะเห็นได้ว่ามี คนมาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะฮะ เป็นจุด check in จุดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันครับ มาถึงแล้วครับ <laughs> คนอื่นเขาขับรถมาจอดกันนะครับนะด้านหลังตรงนี้ อ่าแต่เราเอาจักรยานมานะ เราก็มาจอดตรงนี้ นี่ <laughs> นี่นะครับ นะเราจักรยานมาจอดคู่เขาเลย ตรงนี้ก็คือเป็นร้านกาแฟนะครับ ชื่อว่าร้าน Hip Coffee อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อ กาแฟกิน ไปซื้อนมดีกว่าเนาะ ซื้อนมให้ทะเลกินดีกว่า นะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน หรือจะเล่นเล่นข้างนอกก่อนไหมลูก เดินเล่นข้างนอกก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในเนาะ เดี๋ยวเอาเป้จูงกันดีกว่า เป้จูง เป้จูง เดี๋ยวพ่อปล่อยวิ่งเล่นเลย จริงๆก็อยากจะเข้าไปข้างในอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า ลืมเอาแมสมาจากบ้าน <laughs> ทะเลพ่อลืมเอาแมสมาจากบ้าน กลับไปเอาแมสที่บ้านก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาเข้าไป โอเคไหม พ่อลืมเอาแมสมาพ่อเข้าร้านไม่ได้ลูก เดี๋ยวกลับไปเอาแมสที่บ้านก่อนนะครับ ปั่นกลับไปอีกรอบนึง ดีว่าอยู่ใกล้ๆบ้าน นี่ฮะ ยานพาหนะของเราในวันนี้ตัวแรง ล้อโตกว่าเพื่อนเลย ไปลูกเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราปั่นกลับบ้านอีกรอบนึงก่อนนะ ไปเอาแมสโอเคไป กลับมาแล้วนะครับ <laughs> กลับมารอบสองพร้อมกับแมส ไป ลุย เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า โอ้มีปลาด้วย ร้านบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ถอดหมวกไหมลูก ขออนุญาตถอดแมสนะครับ ใส่แมสแล้วพูดไม่ค่อยได้ยิน ที่นี่นะครับก็คือร้าน Hip Coffee นะก็บรรยากาศในร้านค่อนข้างสวยครับ ข้างนอกก็จะแต่งแบบเป็นสวนมี น้ำตกนะครับ แล้วก็จะมีลำธารมีปลาอยู่ในลำธารด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือผมเข้ามานั่งอยู่ ข้างในส่วนที่เป็นห้องแอร์นะครับ ก็จะมีตู้ปลานะมีตู้ปลาใหญ่ๆ เด็กๆน่าจะชอบนะครับ ชอบไหมครับทะเล ชอบไหมลูก ชอบชอบชอบ <laughs> อร่อยไหม ทางด้านหลังนะครับก็คือเป็นบรรยากาศ บริเวณด้านนอกร้านเอ้ยไม่ใช่ด้านนอกร้านเป็นในส่วน outdoor ของร้าน นะครับก็ เป็นจัดเป็นสวนนะครับแล้วก็มีธารน้ำมีปลาอยู่ด้านล่าง บรรยากาศดีมากๆนะครับ ก็แนะนำครับถือว่าเป็นอีกจุด check in ถ่ายรูปที่หน้าร้านแล้วก็ด้านในร้านเนี่ยก็ยังมีเอ่อเครื่องดื่มมีขนมอร่อยๆให้ได้ทานด้วยครับ แนะนำเลยครับ กลับยังครับ ไปเดี๋ยววันนี้กลับแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปต่อนะ โอเค ตรงด้านหลังน้ำตกนั้นก็คือเป็นโต๊ะนั่งด้วยนะครับ นะต้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับถึงรู้ว่ามีโต๊ะนั่งนะน่าจะขึ้นไปทางนู้น นะครับเดินขึ้นไปทางนั้น เอาละครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยววันนี้จะไปกินข้าวข้างนอกต่อเนาะ กลับบ้านนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวนอกบ้านต่อนะวันนี้ บ๊ายบาย